เอ๊ะ นะนี่เรากลายเป็นแมวไปแล้วงั้นเหรอ แต่ก็เป็นการเกิดใหม่ที่ไม่เลวเลย มุมมองของสัตว์โลกนี่มันดูแปลกๆ ถ้าเกิดว่าฉันเปลี่ยนจากเดินสี่ขาเป็น อะเจยอย่าคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นเลยตัวเรา เอาล่ะคิสึยะ ตอนนี้เธอเป็นแมวแล้วนะ แถมเสียงก็น่ารักอีก พี่จ๋าดูสิ ตรงนี้น้ำเย็นมาก ผมคิตะ ส่วนนั่นน้องสาวผมคิเอรุ พวกเราถูกคุณปู่เก็บมาเลี้ยงเนื่องจากกำพร้า พวกเราไม่ใช่พี่น้องโดยสายเลือดหรอกนะ
好きって言って好きって言って他に何もいらないからね。好きって言って忘れないように。
เฮ้จ๋าหนูหิวจัง นึกอะไรออกแล้วค่ะ ก่อนคุณปู่จะเสีย หนูเห็นคุณปู่ไปที่ที่หนึ่ง น่าจะอยู่ตรงข้ามนี้ คุณปู่เรียกว่าตลาด พี่จ๊ะ หนูว่ามันต้องมีของกินอร่อยๆ
แต่ว่ามันอันตรายเกินไปนะคิเอรุ
เงียบก่อน พี่ว่าพี่ไปคนเดียวก็ได้โธ่หนูไม่ใช่เด็กที่พูดแต่คำว่าโอนี้จังนะคะ แต่ก็ได้ค่ะ พี่จ๋าคิดว่าวันต่อไปจะเป็นยังไง ไม่รู้สินะ เหมือนว่าฉันจะเห็นเมืองอยู่ตรงฟากของทะเล เอ๊ะ ใครกันนะสวยจัง ที่นี่งั้นเหรอ ตลาด กว่าจะพายเรือมาถึง ฉันรู้สึกว่าเด็กคนนี้คือลูกของฉัน อ้าว เจ้าแมวหิวเหรอ งั้นไปอยู่ด้วยกันนะ น้องสาวฉันคงจะอิ่มแล้วก็ดีใจมากๆเลย นี่แหละ ลูกของฉัน พี่จ๋าพาแมวมาด้วย ดีใจที่สุดเลยหวัดดี น้องแมวหวัดดี ใจเย็นสิคิเอรุกินข้าวกันเถอะ ขอโทษนะที่มาช้านะไม่เป็นไรค่ะพี่ มันอร่อยมากๆเลย โชคดีที่เรายังมีเงินเก็บคุณปู่อยู่ แถมเราก็ให้ข้าวเจ้าเหมียวเราด้วย ต้องขอบคุณคนที่เลี้ยงลูกชายฉันกับเด็กกำพร้าคนนี้ซะแล้วสิ บางทีฉันก็อยากรู้นะว่าพ่อกับแม่ของฉันน่ะเป็นใคร ต่อจากนี้ข้าจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะข้าก็ได้เจอลูกของข้าแล้วล่ะ